ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ ยี่สิบ ที่ขายอยู่ในห้างยังมีอยู่จริงนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะแพรไปเจอมาที่เซ็นทรัลพระรามสามชั้นหก ซึ่งจริงๆอ่ะแพรเคยกินมาหลายสาขาแล้วของเจ้านี้ เขามีชื่อว่าร้านเตี๋ยวเรือเสาวรีย์ แล้วเมนู ยี่สิบ ของที่นี่นะคะ ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ มีพวกเย็นตาโฟ ต้มยำ บะยำแห้งด้วยค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแบบชามใหญ่ด้วยนะคะ รวมทั้งพวกเมนูเกาเหลาหม้อไฟ รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวคลุก พอมาถึงนะคะ เราก็เริ่มสั่งเมนูกันก่อน ตัวเส้นเขาก็มีให้เลือกหลายอย่าง สามารถสแกนสั่งได้เลยค่ะและพอสั่งเสร็จนะคะ ก็รออาหารไม่นาน แล้วที่ร้านนะคะ เขาเจียวกากหมูเองด้วย ซึ่งกากหมูของเจ้าเนี่ยชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ กากเจียวถ้วยละ สามสิบห้า ส่วนแคบหมูถ้วยละ ยี่สิบ แล้วตอนนี้เขามีโปรถ่ายรูปเช็คอินได้เกี๊ยวกรอบฟรีหนึ่งถ้วยด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ ยี่สิบ ที่แพรสั่งมา ซึ่งน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ แพรว่าค่อนข้างข้นดีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับราคานะคะ เวลากินเราก็โกยรวมกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็เทกากหมูใส่ลงไปเลยค่ะตัวเส้นเล็กของเจ้านี้นะคะ จะเป็นแบบเหนียวนุ่มนะคะ แล้วพอกินเส้นเล็กเสร็จเราก็จัดบะหมี่กันต่อ ซึ่งบนโต๊ะอ่ะเขาจะมีพริกป่นคั่วดำมาให้เราปรุงด้วยค่ะ ซึ่งพริกนะคะ สีเข้มจริงแต่ไม่ได้เผ็ดถึงแสบมากนะคะ จะเป็นเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นหอมๆ แล้วพอกินบะหมี่ไปบางส่วนนะคะแนะนำให้ใส่แคบหมูตามเลยค่ะทุกคน แคบหมูมันจะชุ่มกับน้ำซุป มีความกรอบความชุ่มตอนเคี้ยว ส่วนเกี๊ยวกรอบนะคะ แพรแนะนำให้เอาไปดิฟกับน้ำซุปแบบนี้เลยค่ะ อย่าแช่ไว้จนนิ่มนะคะ กินตอนกรอบๆจะอร่อยกว่า และก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะคะ ไม่ได้มีแค่เมนูหมู จะมีเมนูเนื้อด้วยชามละ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรจัดก๋วยเตี๋ยวคลุกหมูมาด้วยค่ะ อันนี้ชามละ แปดสิบเก้า เวลากินนะคะ ก็บีบมะนาวนิดนึง แล้วก็ใส่พริกขั่วดำลงไปค่ะทุกคน แล้วก็เอามาคลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะคะ ไม่ต้องเติมพริกก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวซอสเขาปรุงรสมาค่อนข้างครบรสอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบกินเครื่องไม่เน้นเส้นนะคะ ที่ร้านเขาจะมีเกาเหลาหม้อไฟ กับเมนูเกาเหลาผ้าคีริ้วแบบล้วนๆด้วยนะคะทุกคนอย่างเกาเหลาผ้าคีริ้วล้วนๆนะคะ อยู่ที่ชามละ เก้าสิบเก้า ซึ่งเมนูเกาเหลาแล้วก็พวกผ้าคีริ้วนะคะ แพรแนะนำให้ผสมน้ำจิ้มขึ้นมาค่ะ เอาพริกน้ำส้มนะคะ มาผสมกับพริกขั่วที่อยู่บนโต๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ ก็เอาเนื้อหรือผ้าคีริ้วนะคะ ลงไปจิ้มได้เลย อันนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของพริกน้ำส้มที่เราผสมขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้มผ้าคีริ้วเข้าไป ตอนเคี้ยวนะคะ มันก็จะกรึบๆในปาก ส่วนนี้นะคะ เป็นเนื้อตุ๋นก็เอามาจิ้มกับพริกน้ำส้มเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรกินก๋วยเตี๋ยวชามละ ยี่สิบ ครบ ยี่สิบ ชามนะคะ ที่ร้านเขาจะมีโปรแถมเอสเย็นให้ฟรีหนึ่งเหยือกด้วย ซึ่งโปรนี้จะรวมทั้งก๋วยเตี๋ยวแคบหมูกากหมูเอามารวมกันได้ให้ครบ ยี่สิบ ชามค่ะ พอกินเสร็จนะคะ นี่ก็จัดขนมถ้วยใบเตยบนโต๊ะตบท้าย ขนมถ้วยใบเตยนะคะ เนื้อนุ่มเด้งรสชาติหวานมันกะทิกำลังดีเลยค่ะทุกคน ใครอยากกินเดี๋ยววิกัดสาขาได้ที่นี่เลยนะคะ